ช่อง7พร้อมดันหนุ่มคนนี้เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ ล่าสุดขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวแล้ว เป็นอีกหนึ่งละครส่งท้ายปีเสือที่หลายคนตั้งตารอคอยเลยค่ะสำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชร ก่อนหน้านี้เป็นละครแจ้งเกิดของฮิวโก้จุนจักรงานนี้ได้นักแสดงดาวรุ่งอย่างแทนแทนตะวันมารับบทพระเอกเป็นเรื่องแรกประกบคู่กับชิงชิงคาริฐาพร้อมทั้งนักแสดงรุ่นเก่ามากฝีมืออย่างเต๋าสมชายที่ comeback เล่นละครในรอบ 20 ปีสำหรับแทนแทนตะวันเป็นนักแสดงนายแบบนักกีฬาลูกครึ่งไทยอิตาลีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 12 ปี มีผลงานละครเรื่องแรกเลือดมังกรตอนเสือในบทเสือวัยเด็กออกอากาศทางช่อง 3 เมื่อปี 2558 และได้ประกวด Smart Boy 2019 ในการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2019 ได้รับรางวัลชนะเลิศและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD